สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกคน ถ้าคุณคือเด็กผีมาที่นี่เลยครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ณ เวลานี้ผู้คนทั่วโลกกำลังเริ่มที่จะตื่นตัวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือที่เรียกกันว่าโควิด-19 หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าโควิด-19 โดยที่ตอนนี้ไวรัสที่ว่ากำลังระบาดรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งเอเชียที่เป็นจุดเริ่มต้น หรือจะยาวไปถึงประเทศในโซนยุโรปที่กำลังประสบปัญหาผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งการกระจายของไวรัสในครั้งนี้เองครับ มันก็กำลังส่งผลกระทบไปทุกภาคส่วนของประชากรบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะทั้งวงการการท่องเที่ยว วงการบันเทิง รวมถึงการคมนาคมต่างๆ หรือแม้แต่วงการกีฬาเองก็กำลังได้รับผลกระทบเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่ในคลิปนี้ครับ เราจะมาอัปเดตเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอล รวมถึงผลกระทบล่าสุดของเชื้อโควิด-19 กันครับ ว่ายูไนเต็ดมีผลกระทบอะไรและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของคลิปกันต่อครับ ขอฝากทุกๆคนเข้าไปกด Subscribe กันใน YouTube และเข้าไปกดไลค์แฟนเพจกันเราไว้กันด้วย และพวกเราครับ พวกเราจะเข้ามาเป็นพี่น้องชาวยูไนเต็ดไปด้วยกัน จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีประกาศเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด-19 ของเหล่านักเตะอาชีพ รวมถึงสตาฟโค้ชและผู้บริหารของสโมสรใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปออกมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในรายของเจ้าของทีมโอลิมปิกอสและนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ได้ติดเชื้อ ดานิเอเล่ลูกานีกองหลังเลือดมักกะโดนีของยูเวนตุส มิเกลอันเดตาผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล รวมถึงนักเตะดาวรุ่งของสิงห์บลูเชลซีอย่างคาร์ลัมฮัสสันโอดอยก็ติดเชื้อเช่นเดียวกันครับ ซึ่งณเวลาที่ผมได้อัดคลิปนี้อยู่สำหรับวงการกีฬาสถานการณ์ต่างๆ มันก็ยังคงไม่สู้ดีนัก เพราะด้วยจากที่การแข่งขันกีฬามันก็แน่นอนครับ ว่าต้องมีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมากเสมอ มันเลยส่งผลให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเองกังวลถึงเรื่องนี้และได้มีมาตรการข้อบังคับออกมา โดยที่สำหรับในวงการฟุตบอลนั้นลีกต่างๆ ก็ได้มีการประกาศออกมาไว้ดังต่อไปนี้ครับมันเริ่มต้นกันที่สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่ากันก่อนครับ ที่ได้มีประกาศยืนยันออกมาว่าเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกทุกคู่ที่จะลงเตะกลางสัปดาห์หน้าจะต้องระงับการแข่งขันไปก่อน และพวกเขาจะจัดประชุมด่วนในวันอังคารที่ 17 มีนาคมที่จะถึงนี้ เพื่อหาวิธีแก้ปัญหาว่าจะเอายังไงต่อไปกับรายการการแข่งขันในระดับสโมสร ส่วนรายการการแข่งขันในระดับชาติอย่างยูโรก็คาดกันว่าน่าจะต้องเลื่อนไปทำการแข่งขันในปีหน้าแทนโดยจะมีตัวแทนจากสมาชิกทั้ง 55 ประเทศ รวมถึงบอร์ดของสมาคมสโมสรฟุตบอลยุโรป สมาคมลีกยุโรป และฟลิปโป เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ กันโชเซเรอา ประเทศอิตาลี มันก็เป็นอย่างที่เรารู้กันครับ ว่าตอนนี้ในยุโรปประเทศอิตาลี คือประเทศที่โดนโควิด-19 เล่นงานหนักที่สุดในยุโรป ส่งผลทำให้การโชเซเรอาต้องเลื่อนเตะไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนเป็นอย่างน้อย ส่วนประเทศข้างๆกันอย่างฝรั่งเศส ทางสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสเองครับ ก็ได้ออกมาประกาศหยุดการแข่งขันในทุกระดับของฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยไปอย่างไม่มีกำหนดทันที โดยเริ่มตั้งแต่ในสัปดาห์นี้ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาประเมินสถานการณ์กันอีกครั้ง สำหรับประเทศข้างเคียงอีกประเทศอย่างเยอรมัน ทางบุนเดสลีกาก็ได้มีการแถลงผ่านเว็บไซต์ทางการ ว่าจะมีการระงับการแข่งขันบุนเดสลีการวมถึงลีก 2 อย่างบุนเดสลีกา 2 จนถึงวันที่ 2 เมษายน จากนั้นจะมีการดูสถานการณ์กันอีกทีว่าดีขึ้นหรือไม่ และในประเทศที่มีการระบาดหนักอีกประเทศอย่างสเปนครับทางลาลิก้าเองก็ได้มีประกาศออกมาว่าต้องพักแข่ง 2 สัปดาห์หลังจากที่ทางเรอัลมาดริดเจอผลกระทบจากโควิด -19 เพราะมีนักบาสเกตบอลของสโมสรรายหนึ่งครับได้มีการติดเชื้อไวรัสส่งผลให้ฟุตบอลและบาสเกตบอลของสโมสรที่มีการซ้อมที่เดียวกันนั้นได้รับผลกระทบไปด้วยและทีมอื่นๆเองครับก็เริ่มจะมีการให้นักเตะกักตัวอยู่บ้านด้วยเช่นเดียวกันและก็มาที่ลีกสุดท้ายอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ณตอนนี้ก็ได้มีประกาศจากทาง FA หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษออกมาแล้วว่าฟุตบอลอาชีพในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทู FA ครับลีกอาชีพของผู้หญิงจะถูกเลื่อนการแข่งขันไปถึงวันศุกร์ที่ 3 เมษายนก่อนกลับมาประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งว่าจะเอายังไงต่อไป ส่วนทางด้านของสโมสรเราเองครับในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมาและก็ยังคาดครับว่าบุคลากรทุกคนรวมถึงนักเตะเองก็น่าจะยังไม่มีใครติดเชื้อซึ่งผลกระทบหลักๆเลยของเชื้อดังกล่าวที่มีกับทีมเรานั้นมันก็เป็นในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันครับที่ปัจจุบันโปรแกรมทั้งหมดในเดือนนี้ได้ถูกเลื่อนออกไปและยังไม่มีกำหนดใดๆออกมาโดยที่ทางสโมสรเองครับก็ยังคงมีการเดินทางมาซ้อมกันของนักเตะตามปกติในวันที่ 13 ซึ่งหากว่าสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นสโมสรคงจำเป็นจะต้องให้นักเตะพักและเก็บตัวอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัยต่อไปนั่นเองครับ และจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับมันก็ยังไม่มีการยืนยันว่าฟุตบอลในซีซั่นนี้แต่ละลีกจะมีบทสรุปและจบลงยังไงไม่ว่าจะทั้งการยกเลิกการแข่งขันให้การแข่งปีนี้เป็นโมฆะการตัดจบลีกไปตามตารางปัจจุบันหรือมาเล่นเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์และสิทธิ์ต่างๆซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี่ครับมันก็แน่นอนว่าทุกบทสรุปย่อมมีฝ่ายเสียเปรียบและได้เปรียบไม่เท่าเทียมกันอย่างแน่นอนซึ่งส่วนตัวแล้วแอดว่าวิธีที่น่าจะ work ที่สุดก็คงจะเป็นการเลื่อนการแข่งขันในทุกรายการหยุดทุกสิ่งทุกอย่างและเมื่อสถานการณ์มันกลับมาดีขึ้นถึงตอนนั้นค่อยมาเริ่มแข่งกันต่อจากที่หยุดไว้มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆสโมสรแต่ก็ได้แหละครับการหยุดทุกอย่างไว้ที่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีผลกระทบกับทุกๆสโมสรด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะทั้งเรื่องของรายได้และความต่อเนื่องของทีมแต่สุดท้ายแล้วครับชีวิตเรานี่แหละที่มันย่อมสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าควรหาทางออกแบบไหนดีลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างได้เลย ก่อนจากกันวันนี้ครับแอดก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนดูแลรักษาตัวกันดีๆแม้ว่าประเทศเราจะยังไม่ได้มีข่าวหรือผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตสูงขนาดนั้นแต่เชื่อเถอะครับว่าโควิด -19 มันกำลังใกล้เข้ามารักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆรับผิดชอบชีวิตตัวเองรับผิดชอบชีวิตคนข้างๆอย่าเห็นแก่ตัวจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วพวกเราครับพวกเราจะผ่านเรื่องเลวร้ายพวกนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน We will never die แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ